สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมก๊อฟให้สิริวัฒน์กันอีกเช่นเคยแล้วผมวันนี้เราอยู่กับ บี เอ็มดับเบิลยู นะครับผมเป็นรถ พี เอช อี วี นะครับผมเป็นรถที่สามารถเสียบชาร์จแบตได้นะครับผมหนึ่งเลยนะฮะคันนี้เนี่ยเป็นซีรีส์สามโมเดล เอฟ สามสิบ นะครับผมเป็นรถผลิตในประเทศไทยนะฮะรุ่นของเขาก็คือ สามสามศูนย์ อี นะครับเป็น สามสามศูนย์ อี นะ E-Drive นะผมมีที่เสียบปลั๊กอยู่ตรงแก้มด้านข้างเนาะและคันนี้มาในแพ็กเกจ M Sport นะครับผมการตกแต่งช่วงล่างเครื่องยนต์นะครับผมจะได้ของ M Sport ไปนะครับผมคันนี้เนี่ยแรงสั่งได้นะผมหลังติดเบาะแน่นอนเดี๋ยวเรามาตามรับชมกันเลยครับ เรามาฟังข้อมูลราคาก่อนนะครับผมคันนี้ บี เอ็ม ดับเบิลยู สามสามศูนย์ อี M Sport นะครับผมโมเดล เอฟ สามสิบ ปีโมเดล สองศูนย์หนึ่งแปด จดทะเบียน สองศูนย์หนึ่งเก้า เลขไมล์คันนี้นะผมใช้งานไปแล้ว หนึ่งแสนสามพัน กิโลนะผม หนึ่งศูนย์สาม นะ หนึ่งแสนสามพัน กิโลนะผมราคาณตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ตอนเปิดตัวป้ายแดงย้อนกลับไปเมื่อปี สองศูนย์หนึ่งแปด นะครับผม ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมสำหรับโมเดล เอฟ สามสิบ สามสามศูนย์ อี M Sport นะครับผมเออก็เป็นรถยนต์ที่น่าใช้นะครับผมและคันนี้เนี่ยอุปกรณ์ครบนะ book service คู่มือการใช้กุญแจ สอง ดอกมีให้ครบหมดนะครับผมเดี๋ยวเรามาตามชมกันทีละจุดว่าภายนอกภายในนะผมเป็นอย่างไรบ้างสำหรับ สามสามศูนย์ อี M Sport เริ่มจากด้านนอกกันก่อนนะครับด้านนอกของเขานะฟังก์ชันที่ได้นะผมไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้า Adaptive แอล อี ดี นะครับผมเป็นไฟหน้าอัจฉริยะคือเขาจะปรับองศาลำแสงตามองศาพวงมาลัยของเรานะครับผมแล้วก็มี High Beam Assistant นะครับผมนั่นก็คือปรับสูงต่ำให้อัตโนมัติด้วยสำหรับไฟใหญ่นะครับดีมากๆขับออกต่างจังหวัด ขับในเมืองมันดีมากๆคุณไม่ต้องมาคอยพะวักพะวงเรื่องการปรับไฟนะครับผมเขาปรับให้เองอัตโนมัติมี Parking Sensor ที่กันชนด้านหน้านะครับผมและด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้เช่นเดิมนะครับผมกระจังหน้าสีดำเงาดูดุดันมากๆนะครับผมคันนี้แพ็กเกจ เอ เอ็ม จี นะครับผมในส่วนของกันชนนะครับกันชนสเกิร์ตด้านข้างกันชนหลังจะเป็น M Aerodynamic นะครับผมนั่นก็คือจะมีความที่โฉบเฉี่ยวลู่ลมนะครับผมอ่าบอกอากาศพลศาสตร์อะไรพวกนี้คันนี้จะทำได้ดีกว่าโดยปกตินะครับผมมันเป็นชุดแต่ง M นะอ่าทีนี้มาดูด้านข้างนะครับด้านข้างสวมใส่ล้อแม็กลาย M นะขนาด สิบแปด นิ้วเป็นล้อแม็กลาย M ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับผมเป็นยาง run flat นะฮะซีรีส์ยางด้านหน้าจะเป็น สอง สอง ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบแปด ถ้าเป็นยางด้านหลังนะครับผมจะเป็น สอง ห้า ห้า สี่ ศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับผมอ่าก็จะเป็นสไตล์ M เนาะในส่วนของช่วงล่างของเขาก็เป็นช่วงล่าง M Sport ด้วยนะครับผมทำให้คันนี้เนี่ยช่วงล่างเขาจะยึดเกาะถนนได้ดีมากๆนะครับผมแล้วก็มีโหมดการขับขี่ให้เลือกใช้งานด้วยก็จะมีแบบ standard กับตัวสปอร์ตและ Sport Plus นะครับผมคุณสามารถที่จะเลือกเซตได้นะฮะแต่แนะนำว่าถ้าอยากจี๊ดจ๊าดอยากซิ่งอยากหลังติดเบาะช่วงล่างแบบสปอร์ตดีที่สุดนะครับผมก็ปรับเป็นสปอร์ตไปเลยนะ นี่คือในส่วนของช่วงล่างของเขานะฮะ แก้มด้านข้างมีโลโก้ M ติดมานะผมบ่งบอกว่าคันนี้เนี่ยคุณได้แพ็กเกจ M Sport นะ มีโลโก้ M เนาะ กระจกมองข้างนะฮะ มีไฟเลี้ยวในตัวพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้าโดยปกติอยู่แล้วนะผม แต่อยากให้ดูตรงนี้นะฮะ การตกแต่งขอบกระจกของเขา ขอบกระจกของเขาเป็นสีดำเงานะครับ เพิ่มความดุดันเข้าไปอีกนะฮะ เวลาเรามองรถด้านข้างเนี้ยมันดูเซ็กซี่ มันดูมีเสน่ห์มากๆนะครับผม หลังคาด้านบนมีสลูปให้ด้วยนะฮะ มีหลังคาสลูปให้ด้วยนะผม ใช้งานใช้งานไหมไม่รู้ แต่มีไว้หรูแน่นอนนะครับผม เสาอากาศทรงครีบฉลาม ทรงปกติอยู่แล้วของสไตล์ บี เอ็ม เนาะ แล้วก็ด้านท้ายมีโลโก้ e-drive นะครับผม เพื่อบอกว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถยนต์ที่มีพลังงานไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะ ไม่ใช่เบนซินอย่างเดียวนะครับผมอ่าเรามาดูด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายของเขานะผมไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ เป็นไฟท้ายแบบโฉม Minor Change และ LCI เนาะ เส้นไฟท้ายก็จะมีแบบงองอด้านล่างด้านล่างหน่อยนะฮะ มันก็จะดูสวยงามนะผมเป็นแบบเส้นนำแสงเนาะ แล้วก็โลโก้ สามสามศูนย์ อี นะครับ ติดตั้งมานะที่ฝากระโปรงด้านท้าย กันชนด้านท้ายเป็นสไตล์ M มี Parking Sensor นะครับผม แล้วก็ปลายท่อของเขาเนี่ยเจ้าของเดิมแต่งมานะครับ เป็นปลายท่อที่มีการตกแต่งเป็นแบบ M Sport นะ โดยปกติไม่ใช่ไม่ใช่ปลายท่อสแตนเลสแบบนี้จะเป็นปลายท่อสแตนเลสแบบธรรมดานะครับผม อันนี้เจ้าของเดิมเขาไปแต่งมาเนาะ ความสปอร์ตของเขานี่นะฮะ มี Kevlar หุ้มมาด้วยที่ชายด้านล่างตรงนี้ อ่ามี Kevlar หุ้มมานะครับผม เพิ่มความดุดันเข้าไปอีกนะ คือตัวรอบรถเนี่ยภายนอกมันดูสปอร์ตมากๆนะ มันเป็นรถซีดานที่สามารถที่จะไปซิ่งได้อะอยากจี๊ดจ๊าดตอนไหนก็สามารถสั่งงานได้นะครับผมเป็นรถที่ดีมากๆเลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์และโครงสร้างกันต่อครับ เรามาดูห้องเครื่องกันนะครับผมมาห้องเครื่องนะฮะก็เจอเครื่องยนต์นะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับผมผสานการทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้านะผมให้พละกำลังรวมสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสอง แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับผมและคันนี้เป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังนะครับผมอ่าเป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังนะ คือในรถขับเคลื่อนล้อหลังเนี่ยมันจะมีอาการ oversteer นะฮะหลายๆท่านก็เคยน่าจะเจอแหละถ้าขับรถล้อหลังมาเนาะอาการท้ายปัดอะไรพวกนี้นะผม บี เอ็ม ดับเบิลยู สามสามศูนย์ อี M Sport คันนี้นะผมก็ใส่เทคโนโลยีป้องกันอาการ oversteer ให้นะครับผมก็คือเวลาเราขับนะฮะขับขี่ปกติเนี่ยเวลาเราเข้าโค้งเนี่ยเขาจะมีระบบควบคุมความเร็วขณะเข้าโค้งให้ด้วยนะฮะเพื่อป้องกันอาการ oversteer นั่นเองนะผมคันนี้เขาติดตั้งมาให้ มีระบบช่วยเหลือการยึดเกาะถนนนะผมให้มันดียิ่งขึ้นนะก็มีมาให้นะผมคันนี้นะเป็นรถยนต์ประสิทธิภาพสูงนะฮะสมรรถนะดีมากๆ ถึงจะเป็นรูปทรงบ้านๆแต่ให้อารมณ์การขับขี่เหมือนรถสปอร์ตเลยผมบอกเลยนะฮะต้องมาลองขับเองนะครับผมในส่วนของโครงสร้างนะฮะ โครงสร้างคันนี้เนี่ย สภาพเดิมนะครับผมมีแค่ฝากระโปรงเท่านั้นที่เคยถอดเคยแกะทำสีมาแล้วนะผมอันนี้คือแจ้งกันตรงๆเลยนะฮะตัวรถเนี่ยไม่มีชนหนักนะไม่มีชนหนักไม่มีชนแบบตูมเข้าไปโครงสร้างบิดเบี้ยวอะไรพวกนี้นะผมไม่มีนะตัวน็อตเนี่ยปากกา marker ยังอยู่นะฮะปากกา marker ยังอยู่ที่เดิมเห็นไหมอ่ะรอย mark รอยแต้มของเขานะ ยังอยู่ที่เดิมไม่มีชนหนักนะครับ แต่ว่าฝากระโปรงเนี่ยเจ้าของเดิมเขาไปเก็บทำสีมาและทำสีมาไม่สวยนะผมก็คือมีการเก็บสีในส่วนของด้านในฝากระโปรงมาด้วยอันนี้คือเรียนชี้แจงกันตรงๆแต่ไม่ได้มีชนหนักมานะ เนี่ยมีร่องรอยของการทำสีมานะผมผมชี้ให้ดูเลยนะ เห็นนะสติกเกอร์สีเนี่ยมันเกยขึ้นมานะครับผมแล้วก็ตัวกรล็อกเนี่ยสีมันเกยขึ้นมาเห็นไหม อ่าคือมีการทำสีด้านในฝากระโปรงด้วยนะผมตรงนี้ก็เรียนชี้แจงกันตามตรงนะแต่ว่าไม่มีชนหนักนะอันนี้ confirm นะการชนหนักด้านล่างไม่มีมีแค่ทำสีฝากระโปรงมาเท่านั้นอันนี้ก็ชี้แจงกันไปนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างของเขา ก็สภาพสวยๆเลยนะผมเดี๋ยวให้ตากล้องมาถ่ายตรงซอกประตูนะฮะแต่ผมจะดึงยางรอไว้เลยนะครับผมอ่ะ นี่นะครับผมซอกประตูเดิมๆนะผมหัวน็อตนะฮะตัวบานพับเดิมๆไม่เคยมีร่องรอยการถอดสติกเกอร์ข้างประตูยังติดอยู่เหมือนเดิมนะฮะ ยังติดอยู่ที่เดิมนะครับผมไม่มีสีเกยขึ้นมานะ นี่นะครับผมที่ซอกประตูนะไม่มีสีเกยขึ้นไปนะครับผมสติกเกอร์เดิมนะฮะแล้วก็ตามซอกเม็ดอาร์คต่างๆ อยู่ในตำแหน่งเดิมไม่มีร่องรอยการซ่อมสีทำสีพ่นสีใหม่นะครับ เป็นของเดิมจากโรงงานเลยนะฮะซอกประตูด้านหน้าก็เช่นเดียวกันบานพับด้านหน้าก็เป็นเช่นเดียวกันนะครับผมไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะ สภาพสวยๆนะครับผมนะ ด้านท้ายนะครับเหมือนกันดึงให้ดูเหมือนเดิมนะฮะ นี่นะครับผม เม็ดอาร์คเรียงตัวกันนะฮะด้านหลังด้านหน้าตรงกันนะครับผมเอามือจับดูสัมผัสดูนะผมแผ่นเหล็กที่ทับซ้อนกันอยู่คุณจะเห็นได้ชัดๆนะ นะไม่มีร่องรอยการทำสีโป๊สีนะครับผมไม่มีร่องรอยการดัดตัวถังใหม่นะครับผม สภาพสวยคันนี้โครงสร้างเดิมนะครับผมโครงสร้างเดิมเลยอ่ะเรามาดูด้านท้ายกันต่อนะครับ รถคันนี้ใช้ยางรันแฟตไม่มียางอะไหล่นะครับผมเวลาเราเปิดหลุมอะไหล่ขึ้นมาเนี่ย คุณก็จะไม่เจออะไรเลยนะฮะก็จะมีแค่ชุด อุปกรณ์ปฐมพยาบาลพื้นฐานนะครับผมแค่นั้นเองนะฮะเวลาคุณจะดูโครงสร้างของเขาเนี่ย มันจะดูได้ลำบากมากๆนะครับผมนี่ เปิดขึ้นมานะครับคุณก็จะเห็นตัวแบตเตอรี่นะฮะซึ่งเป็นแบตเตอรี่ lithium-ion นะผมมีอยู่ห้าโมดูลนะฮะ ซึ่ง บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยเขาบอกว่าเป็นรถยนต์ที่ใช้แบตเตอรี่และเปลี่ยนอะไหล่ได้ถูกและง่ายที่สุดนะผมคือแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยใช้เป็น lithium-ion เห็นไหมจะมีโลโก้อยู่นะ เป็น lithium-ion ห้า โมดูล ซึ่งราคาต่อโมดูลเนี่ยอยู่ที่แค่ สองหมื่น บาทเท่านั้น ราคาไม่แพงมากนะครับผม คุณใช้งานได้อย่างสบายใจหายห่วงในการซ่อมบำรุงรักษาเนี่ยไม่สูงมากอย่างที่คิดนะครับผมนะมี ห้า โมดูล โมดูลละ สองหมื่น เวลาเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนทั้งหมด เปลี่ยนทีละโมดูลนะครับผม โมดูลละ สองหมื่น บาท ซึ่งราคาไม่แพงนะ แต่ถ้าเปลี่ยนหมดก็แสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะ ก็ลองตัดสินใจกันดูแล้วกันนะฮะ แล้วก็มีอุปกรณ์ชาร์จแบตมาให้ด้วยนะครับผมนี่ เป็นปลั๊กชาร์จแบตนะฮะ ก็เอาไว้เสียบกับไฟบ้าน ถ้าคุณชาร์จศูนย์ถึงร้อยโดยใช้ไฟบ้านโดยใช้สายเนี้ยศูนย์ถึงร้อยนะ เวลามันเต็มเนี่ย มันใช้เวลาอยู่ประมาณ สาม ชั่วโมงกว่า สาม ชั่วโมง สิบห้า หรือ สาม ชั่วโมง ยี่สิบเนี่ยแหละ ไม่แน่ใจนะครับผม แต่ถ้าคุณไปชาร์จตามห้างสรรพสินค้าที่เป็น wall charge นะฮะ ตามห้างนะ ใช้เวลา สอง ชั่วโมง สามสิบ นาทีก็เต็มแล้วนะครับผม ซึ่งมันเร็วกว่าประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ และเมื่อคุณชาร์จศูนย์ถึงร้อยเต็มเนี่ย คุณจะใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวในการวิ่งเดินทางนะ ได้ สามสิบ กิโลเมตรนะครับผม ในความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ คือคุณถ้าคุณบ้านอยู่ใกล้ๆที่ทำงานอ่ะ ไม่เกิน เอ่อ ไม่เกิน สี่สิบ กิโลอ่ะ คุณสามารถใช้รถคันนี้โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยอ่ะ ได้นะครับผมไปกลับ พอไปถึงที่ทำงานก็ไปชาร์จใช้เต็มแล้วก็กลับบ้าน คุณจะไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะฮะ แต่ถ้าเกินกว่านี้ก็อาจจะต้องมีการใช้น้ำมันกันบ้าง ก็ถือว่าเป็นรถยนต์ที่ประหยัดมากๆนะผม และคันนี้ทำ top speed ได้ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ top speed ที่เขาล็อกเอาไว้นะ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม อ่า อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะฮะที่ต้องแจ้งกันเนาะ ประมาณนี้ ฝาท้ายเป็นแบบธรรมดา ไม่มีไฟฟ้านะฮะ แล้วก็มีกล้องมองหลังให้ด้วยเนาะ เวลาเราถอยจอดนะครับผม ประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวเรามาดูภายในกันครับ เรามาดูภายในนะครับผมของ บี เอ็ม ดับเบิลยู สาม สาม ศูนย์ อี M Sport คันนี้นะครับผม คันนี้ก็เป็น M Sport เนาะ ภายในคุณก็จะได้การตกแต่งที่มันดูสปอร์ตนะฮะ เป็นเบาะหนังแท้สีแดงนะครับผม สวยมากๆนะฮะ เป็นเบาะหนังแท้สีแดงซึ่งหลายๆท่านหาอยู่นะครับผม เนี่ยคันนี้มันดูสวยมันดูเท่มากๆนะครับผม และสิ่งที่คุณจะได้ในรถยนต์คันนี้นั่นก็คือหนึ่งเลยนะ เบาะหนังแท้นะผมคุณได้ไปแล้วหนึ่งนะครับผม เครื่องเสียง ระบบเครื่องเสียงของคันนี้เนี่ยเป็น Harman Kardon นะ เป็นเครื่องเสียงแบรนด์ระดับโลกเลยผมชอบนะ Harman Kardon เนี่ย คือที่บ้านเนี่ยผมจะมีในส่วนของเขาเรียกอะไรนะ soundbar นะครับผม soundbar นะครับเป็นของ Harman Kardon เสียงเพราะมากเวลาดูหนังเนี่ยเหมือนอยู่ในโรงเลยนะ แล้วคันนี้เนี่ยใช้ระบบเสียง Harman Kardon ด้วยนะผมซึ่งเสียงดีมากๆนะ เวลาคุณเปิดเพลง เปิดหนัง เปิดอะไรก็แล้วแต่นะผมอรรถรสในการขับขี่ของคุณเนี่ยจะดีมากๆ เพราะว่าเสียงเพลงมันเพราะนะครับ เสียงแหลม เสียงกลาง เสียงเบสมาครบหมดนะครับผม นี่คือในส่วนเครื่องเสียงนะ แล้วก็ระบบ iDrive นะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันนะฮะ ระบบ iDrive ของเขา ค่อนข้างจะละเอียดแต่ว่าเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะอ่าเดี๋ยวเราค่อยตามไปชมกันเรามาดูพื้นที่การนั่งโดยสารก่อนนะผมด้านหลังเนี่ยพื้นที่การนั่งโดยสารก็ประมาณนี้นะผมการทำองศาของเบาะเนี่ยทำได้ดีมากๆนั่งสบายมากๆนะผมถึงตัวเบาะด้านล่างเนี่ยมันจะไม่โอบรับกับต้นขาของเรานะฮะมันจะไม่โอบรับกับต้นขาของเราแต่ว่าเรานั่งแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันนั่งสบายมันไม่เมื่อยนะครับผมเวลาเรายืดขาอะไรเงี้ยนะประมาณเนี้ยคือมันทำให้เรารู้สึกดีมากๆนะครับผมนี่คือในส่วนของเบาะหลังนะมีที่พักแขนตรงกลางให้พร้อมที่วางแก้วน้ำนะผมก็สามารถวางแก้วน้ำได้นะผมแต่ถ้าไม่ใช้ก็เก็บนะเพราะว่าเสียงมันรบกวนนะครับไอเสียงพลาสติกตรงนี้เบาะด้านหลังสามารถพับได้ด้วยนะฮะคือสามารถพับเพิ่มพื้นที่การขนของได้แบบ หกสิบ สี่สิบ นะฮะเวลาเราขนของอะไรที่มีขนาดใหญ่ๆยาวๆเนี่ยแล้วพื้นที่ด้านหลังเราไม่ได้ใช้เราพับเบาะนะพับเบาะแล้วก็เพิ่มพื้นที่การขนของได้ด้วยนะผมตรงนี้ดีมากๆเป็นการใช้งานที่ยืดหยุ่นมากๆมีช่องแอร์ด้านหลังมีปลั๊ก outlet ให้ตามสไตล์อยู่แล้วของรถยุโรปนะฮะเราก็จะมีช่องแอร์มีปลั๊ก outlet ให้ในส่วนของแผงประตูนะครับแผงประตูจะเป็นแบบ soft touch นะอ่าจะเป็นแบบ soft touch นะผมตรงเนี้ยเป็นแบบบุนุ่มนะฮะเป็นแบบบุนุ่มมานะผมแล้วก็แซมด้วยหนังสีแดงนะผมตรงที่พักแขนนะดูเท่ดูสวยมากๆนะผมแล้วการตกแต่งของเขาไม่ใช่ Kevlar นะตามตรงแล้วเนี่ยอันเนี้ยเจ้าของเดิมไปติดมาเองนะครับเป็นสติกเกอร์นะถ้าไม่ต้องการก็แกะออกได้เป็นสติกเกอร์เฉยๆนะครับผมปกติแล้วจะเป็นลายสแตนเลสนะฮะเป็นลายสแตนเลสที่เป็นทำเป็นลายกราฟิกแบบหกเหลี่ยมนะนะมันจะดูสวยนะฮะแต่เจ้าของเดิมเขาบอกไม่ชอบสีเงินอ่ะอยากได้สีดำเนาะมันไม่สะท้อนเข้าตานะฮะก็ไปติดสติกเกอร์เป็นลายคาร์บอน Kevlar มานะครับผมแล้วก็มีการตกแต่งสีดำเงาจากโรงงานมานะอ่าเป็นสีดำเงาเพิ่มความหรูหราเข้าไปอีกนะครับผมนี่คือในส่วนแผงประตูมีม่านบังแดดด้านข้างให้ด้วยนะไม่ใช่มีแค่ตรงนี้นะมีหูช้างให้ด้วยนะด้านข้างอ่ะอันเล็กๆนะฮะมีม่านบังแดดหูช้างแล้วก็บานกระจกบานใหญ่ให้นะผมแล้วก็ด้านหลังด้านหลังเนี่ยเป็นม่านบังแดดไฟฟ้านะครับนะมีม่านบังแดดรอบคันเลยสำหรับด้านท้ายเนาะนี่คือในส่วนของพื้นที่การนั่งโดยสารและการใช้งานด้านหลังนะครับผมอ่าเดี๋ยวไปดูด้านหน้าต่อครับ เรามาดูด้านหน้ากันนะผมการนั่งโดยสารด้านหน้านี่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะผมตัวเบาะเนี่ยสามารถปรับได้ค่อนข้างละเอียดนะคือคุณสามารถปรับองศาไฟฟ้าเนี่ยได้ปกติอยู่แล้วแปดทิศทางถูกต้องไหมแปดทิศทางนะครับแล้วก็ยังมีปุ่มปรับปีกด้านข้างตรงนี้นะไอปีกด้านข้างที่โอบรัดกับตัวลำตัวเราเนี่ยตรงเอวนะสามารถปรับให้มันบีบได้ด้วยนะครับผมจะมีสวิตช์กดอยู่ตรงด้านข้างตรงนี้นะฮะเนี่ยไอปุ่มเนี้ย นะคุณสามารถปรับให้มันบีบนะครับบีบเข้ามาให้มันรัดกับลำตัวเราหรือว่าจะไม่ให้มันรัดก็สามารถปรับได้มีที่ด้านหลังให้ด้วยนะไอที่ด้านหลังอยู่ตรงล่างด้านล่างตรงนี้กลมๆอะนะนะก็สามารถปรับที่ด้านหลังได้ด้วยนะฮะคือมันดีมากๆเลยนะสรีระแต่ละท่านไม่เหมือนกันอันนี้ผมเข้าใจนะผม บี เอ็มดับเบิลยู เขาก็ให้มานะผมเพื่อปรับให้มันตรงกับสรีระเรามากที่สุดอะนะไอเนี้ยคือสำหรับท่านใดที่เป็นคนที่นั่งนานๆแล้วปวดหลังที่ด้านหลังเนี่ยมันมีประโยชน์มากๆเลยนะ บี เอ็ม เขาให้มานะครับผมอันนี้ก็มีมาให้ แล้วก็ถ้าสำหรับท่านใดที่ต้นขายาว ก็สามารถปรับยืดขึ้นมาได้นะครับ เพื่อให้มันรองรับกับต้นขาของเรานะฮะหลายๆท่านเนี่ยมีปัญหาว่าเอ้ยเบาะมันนั่งแล้วมันไม่เต็มขาไม่เต็มก้นเฮ้ยปรับได้นะเว้ยปรับได้นะครับผมตรงนี้ดีมากๆ แล้วก็หัวหมอนนะฮะหัวหมอนเนี่ยถ้าอยากต้องการความตื่นตัวนะฮะเวลาเรานั่งรถขับรถเนี่ยดันหัวได้นะครับหัวหมอนสามารถปรับดันได้อย่างนี้ นะมันปรับดันได้แล้วก็เวลาเรานั่งขับเนี่ย มันจะดันหัวเราตลอดเวลาเราตาเราจะมองกับถนนตลอดเวลาเราไม่สามารถที่จะผ่อนคลายได้เลยนะแต่ถ้าเราต้องการนั่งผ่อนคลายนะครับนั่งรอลูกเลิกจากโรงเรียนอะไรอย่างนี้นะก็ปรับให้มันดันไปข้างหลังนะผมเราก็จะสามารถที่จะนั่งแบบผ่อนคลายได้นะครับผมตรงนี้ดีมากๆเลยมันยืดหยุ่นมากนะการใช้งานมันหลากหลายมากๆเลยนะครับผมนี่คือในส่วนของแค่เบาะอย่างเดียวนะอ่ะทีนี้เรามาดูออปชันด้านหน้ากันบ้างนะครับผม ในส่วนของออปชันด้านหน้าเริ่มจากที่พวงมาลัยก่อนพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยสามก้านทรง M Sport นะฮะเป็นสามก้านทรง M Sport หุ้มด้วยหนัง Nappa จับสัมผัสรู้สึกดีรู้สึกโอ้โหแม่งแบบหรูหรามากๆนะครับมี Paddle Shift ด้านหลังให้มี Multi Function นะครับผมมี Cruise Control ด้วยนะเอาไว้ล็อกความเร็วอัตโนมัตินะฮะมีมาให้เหมือนกันนะผมแล้วก็เป็นพวงมาลัยสามก้านที่ทรงมันดูสปอร์ตมากๆแต่เสียดายคือมันปรับมือมันไม่ได้ปรับไฟฟ้านะครับผมมันปรับมือเนี่ยเป็นก้านอย่างเงี้ยเป็นก้านดันแล้วก็ปรับได้สี่ทิศทางแบบนี้นะครับผมนะมันเป็นก้านปรับมือนะอันนี้แอบเสียดายนิดนึงนะครับผมมีหน้าปัดเรือนไมล์ที่ยังเป็นแบบอนาล็อกอยู่นะครับนี่เป็นหน้าปัดเรือนไมล์ยังเป็นแบบอนาล็อกอยู่นะเพราะว่ามันเป็นโมเดล เอฟ สามสิบ นะฮะมันยังเป็นแบบนี้อยู่แต่ถ้ามันเป็น จี ยี่สิบ เนี่ยมันจะเป็นหน้าจอ ที เอฟ ที สวยงามนะครับผมอ่าอันนี้ก็ยังเป็นโมเดลเก่าอยู่เนาะก็จะมีวัดรอบวัดความเร็วนะฮะระดับเชื้อเพลิงระดับหม้อน้ำต่างๆแล้วก็หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ตรงกลางตรงนี้ นะครับแสดงข้อมูลระยะทางการขับขี่ต่างๆเนาะอ่าประมาณนั้นนะครับผมตรงกลางนะฮะ นี่เป็นหน้าจอ iDrive นะครับผมเป็นหน้าจอ iDrive นะสัมผัสได้ จะกดสัมผัสก็ได้หรือว่าจะควบคุมผ่าน controller ตรงนี้ก็ได้นะครับ controller เนี่ยเราก็คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วคือบิดบิดหมุนหมุนกดกดนะครับปกตินะครับผมแต่เวลาเราเข้าในส่วนของเมนูแผนที่เนี่ยสามารถใช้ touchpad ได้ นะครับผมอ่าเขาจะมีในการตั้งค่าด้วยนะจะมีในการตั้งค่านะครับผมการตั้งค่า iDrive อะไรพวกนี้เนี่ยเห็นว่ามันจะมีเมนู touchpad ตรงนี้นะครับอ่าคุณต้องการให้มันใช้ได้ในเมนูไหนบ้างนะครับผมก็สามารถกดติ๊กถูกได้อันนี้ผมติ๊กถูกไว้หมดเลยนะมีในส่วนของ map อะไรพวกนี้นะมันสามารถใช้ touchpad ได้มันจะใช้งานง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมแต่มันไม่มีเมนูภาษาอังกฤษเอ้ยเมนูภาษาไทยนะมันมีแต่เมนูภาษาอังกฤษนะครับผมตรงนี้ก็ลองทำความคุ้นชินกันดูนะมีระบบนำทางมีเชื่อมต่อบลูทูธนะฮะมีแจ้งเตือนอุณหภูมินะสภาพอากาศนะครับผมคุณสามารถเชื่อมต่อในส่วนของแอปพลิเคชัน บี เอ็ม ดับเบิลยู Connected Drive ได้ นะฮะมี media radio ต่างๆนะการเชื่อมต่อเกี่ยวกับเครื่องเล่นเนาะนู่นนี่นั่นนะผมเยอะแยะไปหมดเลยนะผมแล้วก็มีในส่วนของข้อมูลของตัวรถนะฮะก็สามารถที่จะกดดูได้เช่นเดียวกันระบบแผนที่นำทางนะครับถ้าต้องการใช้แผนที่ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็สามารถกดใช้งานได้นะมันก็จะเป็นประมาณอย่างนี้แต่ว่าเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะครับผมอันนี้ต้องเรียนชี้แจงนิดนึงคุณสามารถสั่งงานเครื่องเสียงผ่าน voice command ได้แต่ต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับอันนี้ก็ลองไปศึกษาดูนะมีคู่มือให้อ่านนะครับผมคันนี้มีคู่มือให้อ่านเนาะถัดลงมานะผมเนี่ยการตกแต่งอย่างที่ผมบอกเป็นสีเงินสแตนเลส ใช่ไหมเป็นสีเงินสแตนเลสนะครับผมแล้วก็ทำเป็นลวดลายหกเหลี่ยมนะเป็นทำเป็นลวดลายหกเหลี่ยมนะ มันก็จะดูแบบสวยงามหรูหราแล้วก็มีการเดินเส้นสีดำเงาเนาะประมาณนี้นะครับผมอ่ะถัดลงมาจากเครื่องเล่นนะครับผมก็จะเป็นเครื่องปรับอากาศเป็นแบบ dual zone แยกซ้ายขวานะครับแยกซ้ายขวาแล้วก็ปรับองศาก็แยกซ้ายขวาเหมือนกันนะคุณจะเห็นว่ามันมีปุ่มปรับองศาทิศทางลมแยกกันเห็นไหมนะสามารถปรับทิศทางลมแยกซ้ายขวาได้นะผมอยากจะเป่าลงเท้าอย่างเดียวหรือว่าจะเป่าเข้าลำตัวอย่างเดียวก็สามารถกดได้นะผมปรับเปลี่ยนได้อุณหภูมิก็แยกซ้ายขวาตอนนี้สิบหกองศาทั้งคู่นะครับคุณสามารถจะเปลี่ยนเป็นยี่สิบเอ็ดองศาส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นสิบหกองศาก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับผมนี่ในส่วนของเครื่องปรับอากาศเนาะดูดีไซน์มันก็ดูสวยดีนะฮะลงมาอีกเป็นที่วางของนะครับเป็นที่วางของธรรมดานะผมด้านล่างก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำนะแล้วก็มีปลั๊ก outlet ให้หนึ่งตำแหน่งตรงนี้ นะครับมีปลั๊ก outlet ให้เนาะลงมาเป็นคันเกียร์คันเกียร์เนี่ยก็จะเป็นเกียร์ Steptronic แปด speed นะครับผมตาม บี เอ็ม ดับเบิลยู อยู่แล้วนะฮะใช้อยู่ในหลายรุ่นมากซีรีส์สามซีรีส์ห้านะครับใช้นะครับผมเหมือนกันนะเป็น Steptronic แปด speed นะมี manual mode sport mode ให้ใช้งานสามารถ shift เกียร์บวกลบได้นะและคันนี้มี paddle shift ด้วยสามารถ shift เกียร์ที่พวงมาลัยได้ด้วยนะมีโหมดการขับขี่ให้เลือกใช้งานนะผมเริ่มตั้งแต่ Eco Pro เน้นประหยัดน้ำมันนะครับ อ่าเวลาเรากดเนี่ยมันก็จะมีภาพกราฟิกขึ้นมาที่หน้าจอด้วยนะ Eco Pro นะมี Comfort นะผมอันนี้คือเป็น Standard นะ Comfort นะครับผมขึ้นไปเป็น Sport นะฮะแล้วก็ Sport Plus นะครับผมอันนี้ก็เลือกแล้วแต่การขับขี่ของแต่ละท่านนะครับผมแต่ผมแนะนำว่าถ้าคุณต้องการที่จะเซตเองเนี่ยแนะนำว่าช่วงล่างควรจะเป็นสปอร์ตนะครับผมอย่างอื่นจะเป็น Comfort ก็ได้อันนี้แล้วแต่นะครับผมแต่ช่วงล่างแนะนำว่าเป็นสปอร์ตจะขับสนุกมากๆนะฮะ บี เอ็ม ดับเบิลยู สามสามศูนย์ อี คันนี้เนี่ยจะเป็นรถยนต์ที่ตอบสนอง need ของคุณได้เป็นอย่างดีเลยนะผมและช่วงล่างจะแน่นหนึบมากๆนะฮะสำหรับช่วงล่างสปอร์ตเนาะแต่ถ้าคุณไม่มีอารมณ์แบบมาปรับนู่นปรับนี่เองนะฮะก็กดเองเลยก็ได้เนี่ยกดเป็นเมนูลัดไปเลยสปอร์ตก็สปอร์ตแม่งไปเลยนะครับผมหรือว่า จะเป็น Sport Plus ก็ Sport Plus ไปเลยนะผมก็ตามที่เขาตั้งค่าไว้ก็ได้เช่นเดียวกันไม่มีปัญหาอะไรนะผมแต่ว่า basic ของเขาคือ Comfort เนาะลงมานะผมจากปุ่มควบคุมตรงนี้ก็จะเป็น parking sensor นะครับผมเวลาเราถอยจอดเนี่ยมันจะมีเสียงแจ้งเตือนต่างๆนานาอะไรวุ่นวายไปหมดเลยนะถ้ารำคาญก็กดปิดได้นะผมแล้วก็ดูแค่กล้องอย่างเดียวนะฮะแต่ถ้ากลัวว่ามันจะไปชนนู่นชนนี่นะครับผมก็ให้ parking sensor เป็นตัวช่วยเตือนนะครับผมตรงนี้ก็จะดีมากๆข้างๆเกียร์นะผมลงมาเนี่ย มีคำว่า e-drive นะผมก็จะเป็นการขับขี่ที่คุณสามารถเลือกได้นะครับผม มันจะมีให้เลือกอยู่ สาม โหมดนะฮะ นั่นก็คือ Save Save ก็คือการประหยัดแบตเตอรี่นะครับผมไม่ให้มันต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เวลามันจะต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะตัดการทำงานเป็นเครื่องยนต์ทันทีนะ อันนี้คือในส่วนของระบบ Save นะครับผม Max Drive นะฮะ Max Drive ก็คือใช้แบตเตอรี่อย่างเดียวนะผมอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกลางคลิปนะครับภายนอกคุณชาร์จศูนย์ถึงร้อยนะครับผมเมื่อมันเต็มแล้วคุณสามารถที่จะใช้รถคันนี้โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันในระยะทาง สามสิบ กิโลเมตรต่ออ่าสามสิบ กิโลเมตรได้ในความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ โดยใช้โหมด Max Save นะฮะ Max Drive นี่ Max Drive นะครับผมโดยใช้โหมด Max Drive นะอ่าแต่ถ้าคุณต้องการแบบยืดหยุ่นนะฮะทั้งมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยประสานกับเครื่องยนต์ด้วย Auto e-Drive นี่ก็ตอบโจทย์นะครับผมมันก็จะช่วยในการเสริมกำลังเครื่องยนต์แล้วก็ประหยัดน้ำมันไปในตัวด้วยนะฮะก็จะมีให้เลือกอยู่ สาม สาม แบบในการขับขี่นะ มี save แบตเตอรี่นะครับผมห้ามต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัว Max e-Drive ก็คือใช้ไฟฟ้าอย่างเดียว แล้วก็ตัว Auto e-Drive เนี่ยก็จะเป็นการผสมผสานกันระหว่างเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้านะผมก็จะเป็นการทำงานก็สามารถเลือกโหมดได้จากตรงนี้นะปุ่ม e-Drive ตรงนี้ นะครับผมอ่ะถัดลงมานะครับจะเป็น controller ก็นี่บอกไปแล้วนะฮะแล้วก็เบรกมือเป็นแบบธรรมดานะแต่ว่าเจ้าของเดิมก็ไปตกแต่งมาให้มันเป็นแบบเป็นเหล็ก อ่าโดยปกติมันจะเป็นหนังหุ้มมาเป็นหนังแบบหรูๆเลยหุ้มมาแต่เจ้าของเดิมบอกมันหรูไปไม่ชอบชอบสปอร์ตเปลี่ยนเป็นสแตนเลสเป็นรถซิ่งไปเลยนะครับผมอ่าอันนี้ก็แล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบนะฮะที่พักแขนเป็นหนังบุนุ่มมานะครับผมด้านล่างก็จะมีปลั๊ก ยู เอส บี ให้นะฮะหนึ่งตำแหน่งเท่านั้นมีช่อง ยู เอส บี ตรงนี้นะครับผมอยู่ในเก๊ะเอาไว้ชาร์จวงชาร์จแบตโทรศัพท์เนาะแล้วก็มีการ์ดนี่การ์ดนะครับผม Charge Now คุณไปโหลดแอปพลิเคชัน Charge Now ในมือถือนะฮะเวลาคุณไปห้างตามห้างเซ็นทรัลห้างเดอะมอลล์อะไรพวกนี้จะมีลานจอดรถสำหรับรถที่ใช้การชาร์จโดยเสียบปลั๊กนะทั้งเบนซ์ทั้ง บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยก็ใช้การ์ดนี้ในการแตะชาร์จได้นะผมเวลาเราอยู่ในห้างเนาะไม่หาที่จอดรถไม่ได้ก็ไปที่เสียบชาร์จนี่แหละนะครับผมก็โหลดแอป Charge Now ติดเครื่องเอาไว้นะผมแล้วก็ add บัตรนี้เข้าไปนะฮะก็จะใช้งานได้นะผมอ่านี่เป็นข้อดีของรถยนต์คันนี้นะผมหาที่จอดรถง่ายด้วยนะเออข้อดีอย่างหนึ่งนะด้านบนเออลืมบอกมีหลังคาสลูปให้นะผม คือไม่รู้ว่าได้ใช้หรือเปล่าแต่ว่ามีไว้ก่อนนะฮะมีไว้ก่อนในรุ่นท็อปๆต้องมีสลูปนะครับนี่ก็มีหลังคาสลูปให้เป็นแบบไฟฟ้านะฮะกดครั้งเดียวสไลด์สุดเลยนะครับผมเป็นแบบ one touch นะฮะใช้งานง่ายๆนะครับผมอ่านี่ก็กดปิดก็กดทีเดียวเหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าไม่ต้องการใช้นะกลัวร้อนหัวอย่างเงี้ยหัวร้อนก็ปิดม่านไปนะครับน่ะมันก็ช่วยในการกันความร้อนจากด้านบนหลังคาได้นะผมเพราะว่าพลาสติกตรงนี้มันหนามากๆเลยนะมันหนามากๆครับผมมันกันความร้อนได้ดีเลยนะครับผมแล้วก็ตัวผ้าที่หุ้มมาเนี่ยเป็นผ้าสีดำด้วยมันช่วยดูดซับความร้อนได้นะครับผมอันนี้เขาก็คิดค้นมาแล้วแหละเนาะเออแล้วก็แผงตรงนี้เนี่ยมีปุ่ม เอส โอ เอส เอาไว้แจ้งฉุกเฉินนะครับผมไปหาศูนย์บริการเวลาเราเกิดเหตุฉุกเฉินนะฮะก็กดปุ่มนี้ปุ่มเดียวเลยนะผมมีไฟส่องแต่งหน้านู่นนี่นั่น แล้วก็ที่บังแดดนะครับผมที่บังแดดก็มีไฟส่องแต่งหน้าเหมือนกันนะครับผมเนี่ยสามารถเปิดปิดได้นะครับก็ดีมากๆเลยนะประมาณนี้นะผมอ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปกันด้านนอกครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเจ้า บี เอ็ม ดับเบิลยู สามสามศูนย์ อี คันนี้นะผมเป็น M Sport ด้วยนะผมความหรูหราความสปอร์ตนี่ได้มาเต็มๆเลยนะ ทั้ง part แต่งภายนอกที่เป็น M Aerodynamic นะครับผมช่วงล่าง M Sport นะฮะลายล้อแม็ก M Sport นะครับผมมันดูสวยมากๆเลยนะ แล้วก็ภายในนะผมเป็นภายในเบาะแดงตัดดำเฮ้ยมันดูเท่นะวัยรุ่นชอบแน่นอนนะผมและคันนี้ไม่ใช่มีแค่จุดเด่นแค่ M Sport อย่างเดียวนะครับคุณยังได้ในส่วนของเทคโนโลยีการขับขี่เทคโนโลยีการประหยัดน้ำมันเทคโนโลยีของเครื่องยนต์ต่างๆ ให้มาแบบเต็มสูบเลยนะผมประหยัดน้ำมันด้วยแรงด้วยหลังติดเบาะแน่นอนคันนี้บอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะผม บี เอ็ม ดับเบิลยู สามสามศูนย์ อี คันนี้นะผมราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท รถปี สองศูนย์หนึ่งแปด จดทะเบียน สองศูนย์หนึ่งเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสนสามพัน กิโลนะผมสนใจก็ติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หรือจะแวะมาชมคันนี้คันจริงๆที่โชว์รูม ห้าสินวัฒนนราชพฤกษ์ได้ทุกวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะฮะกด Subscribe สั่นกระดิ่งถ้าท่านใดยังไม่กดก็กดด้วยนะครับผมวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ